สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ในเลบานอนได้มีการยิงจรวดหลายสิบลูกเข้าใส่เคอยักซาโมนาเมืองของอิสราเอลที่อยู่ตามแนวชายแดนซึ่งในการปฏิบัติการตอบโต้เหตุโจมตีนองเลือดของอิสราเอลที่เล่นงานทางด้านเมืองเอบาริเยทางตอนใต้ของเลบานอนเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อิสราเอลและพวกฮิซบอลเลาะห์ที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านยิงปะทะตอบโต้กันไปมานับตั้งแต่สงครามอิสราเอลกับฮามาสปะทุขึ้นในกาซาถือเป็นสถานการณ์ลุกลามบานปลายครั้งใหญ่ที่สุดระหว่างสองอริศัตรูเก่านับตั้งแต่เกิดความขัดแย้งลากยาวหนึ่งเดือนในปี สองพันหก ทั้งสองฝ่ายต่างบอกว่าไม่ต้องการสงครามเต็มรูปแบบและเปิดกว้างสำหรับกระบวนการทางการทูตแต่เหตุโจมตียกระดับดุเดือดขึ้นในสัปดาห์นี้หลังจากการยิงปืนใหญ่ตอบโต้กันไปมาข้ามชายแดนเบาบางลงมาได้สักระยะหนึ่งแล้วในขณะที่หน่วยงานด้านความมั่นคงในเลบานอนเปิดเผยว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยแปดรายในนั้นรวมถึงนักรบฮิซบอลเลาะห์ในปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเล่นงานทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สื่อมวลชนอย่างเป็นทางการของเลบานอนและแหล่งข่าวด้านความมั่นคงเปิดเผยว่าในจำนวนนั้น ห้า คนเสียชีวิตที่หมู่บ้านตาอีฮาฟาซึ่งตั้งอยู่ตามแนวชายแดนและอีกอย่างน้อยสามรายเสียชีวิตที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในหมู่บ้านทากุราที่ตั้งอยู่ตามแนวชายแดนเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นแหล่งข่าวด้านความมั่นคงของเลบานอนบอกกับผู้สื่อข่าวว่าปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลดูเหมือนจะเล็งเป้าหมายเล่นงานศูนย์ฉุกเฉินและบรรเทาทุกข์ของฮิซบอลเลาะห์มุสลิมชีอะห์ในเมืองเฮฟบาริเยในขณะที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮิซบอลเลาะห์ออกมาประณามการโจมตีที่เฮฟบาริเยในขณะที่ผ่านมานั้นปฏิบัติการโจมตีของอิสราเอลเล่นงานทางตอนใต้ของเลบานอนได้สังหารบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปแล้วหลายสิบคน อีกด้านหนึ่งของหน่วยฉุกเฉินอิสราเอลระบุก่อนหน้านี้ว่าการโจมตีด้วยจรวดลูกหนึ่งของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนั้นปลิดชีพคนงานรายหนึ่งในเคอยัสชาโมนาหลังไซเรนเตือนภัยดังขึ้นในพื้นที่ดังกล่าวเจ้าหน้าที่ทางด้านการแพทย์หน่วยงานฉุกเฉินเปิดเผยว่าชายคนนี้ถูกดึงออกจากเศษซากของโรงงานในสภาพที่มีบาดแผลรุนแรงและเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ เวลานี้สงครามในกาซาได้ลุกลามจากเขตแดนของฉนวนแห่งนี้ไปยังพื้นที่อื่นๆในตะวันออกกลางและกองทัพอิสราเอลเปิดเผยว่าพวกนักบินของเขาได้ยกระดับปฏิบัติการโจมตีพิสัยไกลอย่างแม่นยำทั่วชายแดนทางเหนือติดกับเลบานอนบ่งชี้ถึงสถานการณ์ที่ลุกลามบานปลายมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับนอกเหนือจากความรุนแรงในกาซาและตามชายแดนระหว่างอิสราเอลกับเลบานอนแล้วกลุ่มฮูตีพันธมิตรของอิหร่านในเยเมนก็ได้ลงมือโจมตีเรือต่างๆทั้งในและรอบๆทะเลแดงส่วนบรรดากลุ่มติดอาวุธในอิรักซึ่งมีความใกล้ชิดกับอิหร่านนั้นก็เล็งเป้าเล่นงานฐานทัพของกองกำลังสหรัฐในอิรักเช่นเดียวกันนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA internews ด้วยครับ